สีแดงครับ บุกเข้ามาด้วยเบี้ยคู่ริมครับ สีขาวขยับโคน สีแดงทิ่มสูงไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีขาวขยับม้าออกริมกระดาน สีขาวเดินเม็ด สีแดงทิ่มเบี้ยเข้ามา สีขาวถอยหลบ สีขาวขยับขุนเชื่อมเรือ สีแดงขยับเม็ดขึ้นมา สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงใช้เบี้ยกินคืน จากนั้นสีขาวทิ่มสกัด สีแดงขยับเรือจับโคน โคนขาวขยับหลบ สีแดงเดินโคนมาปิด สีแดงขยับเรือถามต่อเรือ สีขาวเดินม้ากลับมาปิด สีแดงครับเอาเม็ดไล่ม้า สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเอาโคนกินไล่ม้าอีกครั้ง สีขาวจึงเอาเม็ดไปจับม้าแดง สีแดงถอยม้ากลับ สีขาวกินเบี้ย สีแดง กิน สีขาวใช้เบี้ยกินหงายจับม้า สีแดงเดินม้าหลบ สีขาวค่อยกินโคน สีขาวถอยเบี้ยหงายจับม้า ม้าแดงเดินหนี สีแดงเอาเรือกินเบี้ยคว่ำ สีขาวขยับขุนเชื่อมเรือ สีแดงกินเรือ สีขาวกินโต้ตอบ สีขาวเอาเรือขึ้นไปรุก สีแดงเดินขุนหนี สีขาวรุกซ้ำ สีแดงหลบ สีแดงครับเอาม้ากินโคน สีขาวใช้เบี้ยหงายถอยกลับมากิน สีแดงเดินม้าจับเม็ดจับเรือ สีขาวแก้โดยการตีรุก สีแดงขยับขุน สีขาวเอาขุนผูกเม็ด สีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวจึงกินเบี้ยหงาย สีแดงจึงตีรุก สีขาวหลบ สีขาวดันโคนไล่ม้า สีแดงใช้ม้ารุกกินเบี้ย สีแดงขยับม้าจับโคน สีขาวถอยโคนให้ม้าผูก สีขาวเดินเบี้ยหงายเข้าไป สีแดงเอาโคนกินแลก สีขาวใช้แค่เบี้ยกิน สีแดงจึงเปลี่ยนไปเดินเบี้ยริม สีแดงขยับเรือผูกเบี้ยเอาไว้ สีขาวรุก สีแดงหลบ สีขาวขยับเรือจับเบี้ย สีแดงกินเบี้ย สีขาวครับกินเบี้ยไปหนึ่งที สีแดงเอาม้าปิดตารุก สีขาวจึงเดินม้ามาจับม้า สีแดงเอาเรือตาม สีขาวรุก สีขาวอ้อมเรือมารุกครับ สีแดงหลบ สีขาวขยับม้า สีแดงเดินเบี้ยหงายมาปิด สีขาวจึงกินแลกม้า สีแดงกิน สีแดงรุก สีขาวขยับ สีแดงตามมากดครับ สีขาวขยับเรือ สีแดงเข้าหลังโคน สีขาวเอาเรือถามต่อ สีแดงรุก สีขาวเข้าประชิด สีขาวจึงเอาเรือรุกนะครับผม สีแดงจึงกิน สีขาวครับเอาเม็ดแลกสองเบี้ยครับ จากนั้นสีขาวเริ่มไล่นะครับ ครับ สีขาวหงายนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก และสีขาวปิดเกม ลุก จน